ผมหมอแคนบุ๊คแอวกวนครับ เดี๋ยวนี้อยู่กับบัก ข้องยังทับถนน
บ่แม่นยังก็ครับ
ขนุนทองทับถนนครับ
ขนุนทองทับถนน ฉายาสมกับว่าไปฮอดหม่องหาคุณพ่อ พ่อใหญ่ทองใสทับถนนได้แหม ลูกศิษย์เรา
นี่เด้
อันนี้ลองเปลี่ยนกันเล่นเนาะ
กวนแนวว่าน้ำตาลมาถอนกัดยังละบัดนี้ โอ้ย
เอาแบบใดแบบใดโชว์เบิ่ง สลับกันเล่น
บางอย่างนี่มันผมสีสัวคอแค้น เดี๋ยวนี้ผมใส่พิณมันเลย
เออ เอาพิณของ
พิณเขา พิณน้องมันนั่นละ
พิณของไอ้ขนุนทอง
เตรียมพร้อม
ลองเบิ่ง เอา เอาครับ เอาแคนเพิ่นเป็นพิณของน้องขนุน ลองเบิ่ง เอา เล่นเลย เล่นเลย ยาวๆ
หัวเดียวได้ติมึง
<laughs> บ่ถนัด บ่ถนัด ขนุน ขนุนทองบ่ถนัด
มันคือเป็นแบบนี้จิบัดนี้
เออ คิ้วสีซ้อ คิ้วมาสีซ้อ
ไม่สีซ้อ ยังเรียนยังวันนี้
เลียด
โอ้ย มันดูดเลียดมันเลย
เลียด เออ มัน
เลียดแขวมันออก
เลียดแขวมันออก แขวออก
เอ้า คลิปนี้ก็ลงไว้แต่เพียงเท่านี้ซะก่อนครับ ก็ฝากช่องขนุนทอง
ทับถนน
ขนุนทองทับถนน หมอแคนบุ๊คแอวกวน คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปซะก่อนครับ เอา เปิดรายได้แล้วตัวครับ อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้จบด้วยครับ
เออ
เอา
ไม่จบแล้วข้างเป็นไง
เออ
จักแล้ว บ่ฮู้จักกันเหมือน <laughs> เอ้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ